สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้พามาดูลูกกบนะครับ ก็ตอนนี้ได้อายุประมาณ 2 เดือนนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันกินอาหารรุ่นกลางได้แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะให้เป็นรุ่นใหญ่นะครับ นี่เป็นอาหารกบรุ่นใหญ่นะครับ เป็นอาหารของกบจริงๆเลยนะครับ ยี่ห้อ D-Fox นะครับ นี่ครับ ปรากฏว่ามันกินได้นะครับ กินได้นะครับ กบไซส์2 เดือนนะครับ สามารถกินอาหารรุ่นใหญ่ได้นะครับ ครับ คือให้มันกินรุ่นใหญ่ได้เพราะว่าให้มันโตเร็วนะครับ แล้วก็กินอิ่มเร็วนะครับ นี่ครับ กินแค่เม็ด2เม็ดก็อิ่มแล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางเนี่ยมันกินได้หลายเม็ดนะครับ นี่ก็เป็นกบ กินอาหารรุ่นกลางนะครับ แต่ว่ากระโดดมากินรุ่นใหญ่เลยนะครับ ก็ได้นะครับ คือรุ่นใหญ่เนี่ยมันจะโตเร็วนะครับ ให้กินรุ่นใหญ่ไปเลยนะครับ นะครับ ปัญหากบไม่กินอาหารเพราะว่ามันไม่เดินมากินนะครับ มันไปอยู่กับขอบของบ่อนะครับ นี่ครับ ผมก็เลยใส่น้ำให้มันทั่วบ่อนะครับ แต่ไม่ต้องใส่ลึกนะครับ ถ้าใส่น้ำลึกน้ำเยอะเนี่ยมันจะกินอาหารได้ลำบาก นะครับ มันจะลอยน้ำกินอาหารได้ลำบากนั่นเองนะครับ ใส่น้ำลึกก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่าต้องมีแพนะครับ มีแพรองเท้าฟองน้ำนะครับ หรือว่าทำแพไม้ก็ได้ครับ ทำโฟมต่างๆนะครับ ให้มันอยู่บนบก แล้วก็น้ำนะครับ น้ำลึกก็ได้ แต่ว่าต้องมีแพเยอะๆนะครับ มีแพเยอะนะครับ มันจะกินอาหารได้ดีนะครับ นะครับ ก็จริงๆเป็น อาหารรุ่นกลางนะครับ <laughs> กินได้เฉยเลยนะครับ รุ่นใหญ่นะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ กบกินกันนะครับเพื่อนๆ ก็ให้แยกบ่อนะครับ ทำอีกบ่อหนึ่งไว้นะครับ คัดตัวเล็กออกนะครับ หรือคัดตัวใหญ่ออกก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยถามว่ามีกินกันไหมก็มีนะครับ มีกินตัวเล็กนะครับ แต่ว่ากินไม่ได้ครับ เพราะว่ากบเนี่ยมัน ไล่เลี่ยกันนะครับ เป็นกบคอกเดียวกันนะครับ แล้วก็ผมขุนอาหารเยอะนั่นเอง ให้อาหารเยอะ ให้อาหารทุกตัว ได้กินพร้อมกันทุกตัว มันก็เลยไม่มีเล็กไม่มีใหญ่มากนะครับ ก็คือ จะมีตัวเล็กอยู่นะ แต่ว่ามันไม่เล็กมากนั่นเอง คือกบกินไม่ได้นะ กบกินกันไม่ได้คือมันไซส์ขนาดไล่เลี่ยกันนั่นเองนะครับ ก็คือผมขุนอาหารเยอะนั่นเอง <laughs> ให้อาหารไปเรื่อยๆนะครับ ให้อาหารเยอะๆนะครับ ก็จะตัวโตเกือบๆเท่ากันนะครับ อาจจะไม่เท่ากันทุกตัวนะครับ แต่ก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ครับ คือรุ่นนี้เนี่ยกินกันไม่ได้แล้วนะครับ ถ้ากินก็คือตายทั้งคู่นะครับ จะมีปัญหาตั้งแต่ กินกันตั้งแต่ลูกออสนะครับ ลูกออสจนถึงตัวกบเนี่ยกินกันตลอดนะครับ ปัญหาคือต้องคัดแยกบ่อนะครับ วิธีแก้ต้องคัดแยกบ่อนะครับเนาะครับ แต่ถ้าไม่คัดแยกบ่อนะครับ ท่านต้องขุนอาหารเยอะๆนะครับ <laughs> ให้ได้กินอาหารทุกตัวนั่นเองครับ แล้วก็ ตอนนี้ปัญหาคือกัดขากันนั่นเองนะครับ ถ้ามันกินไม่อิ่มนะครับ มันก็จะกัดขากันนะครับ กัดขาแล้วไม่ปล่อยนะครับ ผมต้องมาคอยเอา ที่ตักนะครับมาตักออกนะครับ แล้วก็แยกกันนะครับ หรือไม่ก็ลงไปจับแยกออกนะครับ นะครับ ก็ นะครับ หรือไม่ก็หาไม้เขี่ยนะครับ หาไม้ยาวๆนะครับ มาเขี่ยให้มันแยกออกจากกัน นะครับเอามาคั่นกลางไว้ ระหว่างปากกบกับอีกตัวหนึ่งนะครับ กับขากบนะครับ มันจะกัดขากันแล้วกัดไม่ปล่อยนะครับ ต้องหาไม้มาเขี่ยนะครับ แต่ว่ารุ่นใหญ่เนี่ย อาหารรุ่นใหญ่นะครับ มันจะเปลืองหน่อยนะ <laughs> มันจะเปลืองหน่อยก็คือให้เยอะนั่นเอง จะเปลืองกว่ารุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กเม็ดมันเยอะนะครับ แต่ว่าอาหารรุ่นเล็กเนี่ยราคาจะแพงกว่ารุ่นใหญ่นะครับ รุ่นกลางก็ไม่แพงเท่าไหร่ แต่ว่ารุ่นเล็กเนี่ยจะแพงกว่ารุ่นใหญ่นะครับ นะครับ ตอนนี้กบอายุประมาณ 2 เดือนนะครับ นับตั้งแต่เป็นไข่ครับ ตั้งแต่เป็นไข่ ตั้งแต่เป็นลูกออสนะครับ 2 เดือนนะครับ ครับ รุ่นนี้กินกันไม่ได้ครับ ถึงจะเป็นบ่อเดียวก็ตามครับ บ่อเดียวก็ตามนะ กินกันไม่ได้ ถึงกินได้มันก็คาปากนะครับ ถ้ากินได้คือตายทั้งคู่นะครับ <laughs> ครับ จะมีแต่งับขากันนะครับ กัดขากันนั่นเองนะครับ นะครับ ก็อันนี้เป็นการเลี้ยงขุนครับเลี้ยงขุนให้มันโตเร็วนะครับ ถ้าเป็นการเลี้ยงแบบบ่อธรรมชาตินะครับ เอาดินใส่ขอบๆนะครับ มีน้ำน้อยๆ ใส่น้ำในกระมังนะครับ อันนั้นเลี้ยงธรรมชาติคือมันนานโตครับ มันโตอยู่นะแต่ว่านานโตนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเลี้ยงขุนนะครับ ขุนไว้ให้มันโตเร็วแล้วก็ได้ขายได้ไวนะครับ จะขายได้ไวกว่าเลี้ยงบ่อธรรมชาติ เอาดินใส่แล้วก็ เอาฟางใส่เอาไม้ใส่แล้ว ให้มันไปหลบซ่อน